อยู่ที่นี่ ข้าก็ชื่อว่าแม่จีหงลูก ว้า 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 ว้าอีตายโอ้ก็แล้วซอยโอ้ยแม่จีหง โอ้ยจีหง บ้านกูวันจินกาแควก็จง ไอ้นี่จีหงว้า ว้าว้าจะตายโอ้ตีซอย โอ้ยโอ้ยจีหง มันบ้าก็ปืนเร็ว แล้ว ผมขอขอเจอได้ไหมครับหลวงพ่อได้หรือ จริงช่วย ไม่คิดที่ ทำไมร้อยไปเกิดชุดไปผู้แม่ที่ไม่ต้อง อึ้งแร่อึ้งแร่ ใจไหมลูก โลนี่ มันมาก็เปิดเร็วตำเริ่มกันเริ่มเบลออยู่ปะนั้น เครียดควาดใบผู้กันที่ใต้ในวัด กูตั้งที่กลางเลยอย่าปลูกผู้ เห็นในวัดไม่ปลูกผู้เลยปล่อยไรปลูกสมลงแรงนะ ไม่ต้องจากกวาดใบกัน เนี่ยพี่รู้แกพูดอะไรเป็นเลอะเทอะอย่างเงี้ยกระท่อมมันไม่ใช่เป็นพืชในศาสนานะพี่เขาปลูกต้นโพ มันปลูกโพกันเลย ปลูกโพจะง่ายตอน ปลูกตอมจะง่ายตอน ในระหว่างต้นตอมกับต้นโพเราทำลิฟไว้ทั้งอัน ช่วยมันได้กลายเป็นลิฟโพพอได้วนตอมนู้นอ่าแล้วแกบาป คิดอะไรกันแปลกๆไป แม่งแล้วเตี้ยงนักหน้ากินแต่ตอมกินแต่หน้าใช้เราได้แล้ว เรากินตอมแล้วเราไม่ใช่กินไก่วัดว้า นักก็แนวนั้น แม่เอ้ยแม่จริง ยังกินเพื่อมึงตอมกินไก่ต่ำเต้าได้ มารู้ไหมกินตอมบนทุกจับ รู้มาทุกจับ หันไก่จับหน้าอย่างนี้จับเปเออไก่กินตอมทุกจับเปบอกว่าไปจับบ้านกูที่นี่จับก้อยแบกพลัด ไปได้จอใบหลูมันแล้ว ขึ้นกินบนปลายเนาะ บ้า จับเฉยจับตอมแล้วตอมมันยาเสพติดมันมีความผิดแต่ข้อกฎหมายมันผิดอะไรถ้ากินได้ดีมันต้องมากินตึงก้นพิษที่แท้จริง กินตอมก็กินเพื่อลดเบาหวานต้านความดันแล้วก็นาน กูทำไมตอมป่านนี้เมียตุ้มมาแล้ว อดตอมแล้วผมถูกเมียตุ้ม ผมต้องกลมนั้นถ้าเมียตุ้มมาผมมาตอม หัวใจละเงยเงยคมคมละเวลาอดตอมรับรองว่าตัวกับเมียตุ้ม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 อดตอม ใบตีอัพ ซอยอดตอมไม่ได้เมียตุ้มกวน บ้า มึงอย่าลืมหมายถึงกูก็ก็ ซอยแต่ต้องดังกูอยากเป็นปากเที่ยงแทนประชาชน กูดัง แต่ใจต้องดังหันห้ามดังให้ตึงโรงพักนิ่มแก่แล้วอ้าว พระไม่นายมามาได้ป่านนี้ คุณนายจอจนกระแล้วอ้าว ผมเล่นเรื่องนี้จอยคือไปเลย มึงอย่าลืม ว่าตอมนี่เป็นบัตรเครดิตของคนจนนะตราบใดที่คนขอนตอมหมดตราบนั้น คนจนจะไม่มีเครดิต แต่มันเกี่ยวอะไรกับบัตรเครดิต บัตรเครดิตกับตอมเหมือนกัน กูตั้มที่ว่าตอมบัตรเครดิตกับตอมนั้นมันผิดกันตรงไหนมันเหมือนเหมือนกันเลย บัตรเครดิตก็ไว้ทำไรไว้รูด ตอมรูดเออรูด เออหรือว่าโกงเกี่ยวต่างกัน มึงอยากให้คนจนมีเครดิต ยกว่าคนกินตอมไม่ต้องมีความผิดแต่จะมีความสุข จริง คือมันเป็นยาเสพติดยาเสพติดถูกประเภทก็จับหมดก็จับมากจากกันนะกันนั้น เอาไว้ยามึงหนังเอาปากเจียนอยู่ตักตี จับตา มากมันไม่ไหลแรงยันหูแดงแผลเปิ้ลกันเลยได้แต่ขึ้นไม่ขึ้นมาได้กินหรอมาก อ๋อ ไม่ได้แรงปลื้อ กูยันมากแม่เต้าไปดูนมมูขี้ปลาใต้ต้นเรือน หันรวมแรงว่าตอมอยู่อ่า ทางนั้นปานนั้นที่กูมากระได้ กูเตรียมรุมไม่ได้ จับระกันดามา คือนู่นความกูนั่นนู่นนะ คือตมนี่มันกินเฉยๆก็ไม่ว่าแต่ก็กลัวว่าเด็กมันได้ทำซี่คูณรอย แล้วเด็กมันวิ่งไม้พลัดแล้วไปทำเท้าโอ้มาเข้าใจไหมเป็ดนั้นเขวนจี้อยู่ในแหน่งนะ คือไม่ใช่ทำไอ้วิ่งไม้พลัด ซี่คูณรอยในที่นี้ไม่ถึงวัน สูบบุหรี่มันระเบิดลง สูบบุหรี่อะไรอายุ Is the ใบชุมเฮด ฝรั่งที่อะไรสูบใบชุมเห็ด ที่นี่ที่ไหน I ทำอยู่ว่าที่นี่ที่ไหน Is the right king and ก้อนจม อยู่มาจากไหนอ่ะ Los Angeles อ๋อลาดนัดวันอาทิตย์ พูดไม่เป็นแล้วมันอายเด็ก เฮ้ยหลีกนิดหลีกนิด หลีกนิดให้ครูอังกฤษไปที <coughs> เนี่ยครูอังกฤษ เอ่อ where you come from where you come from อ่า sorry I ไม่ใช่ควันปลอม เอ่อหลีกนิดให้ครูอังกฤษกลับที What is your name? คนเราอย่าดูถูกนะเดี๋ยวกูต่อยเอาแหละ ไหนใครดูถูก ไอ้ฝรั่งเนี่ยมันหาว่ากูหมดสิทธิ์ซื้อแหนมมึงดู มันถามว่ามึงนี่ชื่ออะไรอ๋อ ถามว่ากูนี่ชื่ออะไร เออ What is your name? My name is Johnny. โอ้ ชื่อจอนนี่ ไม่จนนี่ ครับ แล้วไปบอกก็ทำไม คนหลังชื่ออะไร มิสเตอร์เท่ง ผมบังโคลนหนุ่ย ทำไม มึงจะเจอแล้วเมื่อกี้ แล้ว แล้วอยู่มาจากไหน จะไปไหน ถามว่าอยู่จะไปไหน I จะไปสนามหลวง สนามหลวงไปจังไหน ไปสนามหลวง Yes. ไปทำไม ไป Yes อ้าว Yes ใคร อ้าว ไปรู้มันเหรอ Yes นี่คือใช่อ่า ไปสนามหลวง Yes. เดี๋ยวผมบอกทางให้ก็แล้วกันนะ ไม่ไกลสนามหลวง ออกจากนี้เนี่ยเข้า ปากท่อ ไม่ไกล วังมะนาว เลี้ยวขึ้นพระรามสอง พระรามสองแล้วก็ เข้าปิ่นเกล้า แล้วเข้าคอนถม ห้อง ทำไม หลอกรังไม่ใช่มันรู้จัก ไม่ใช่มันไปถูกแล้วเข้าบางบัวทองนะ มาออกเนี่ยบางขวาง ไม่ไกล แล้วไปปากเกร็ด ใกล้แล้วไม่ต้องกลัว แล้วก็สนามหลวง โอ้ ทางไกลแน่ให้ไกลเย็ดแม่เย็ดแม่ รังดาวแล้ว
พอยกให้กูละ คนเปรตได้ไรได้กับเมียพอ เงินเพื่อกันพอใครให้ใครบอกให้ล่ะ จริงมึงว่าร้อยตายบางนี่กูไอ้จูรู้กันเพื่อกันนั่นน่ะจูรู้เพื่อจูมันลำบากกันร้อยกันเลยมันจำยุ่งยากกันร้อยนี่มึงเรียกเพื่อกับแม่เรียกน้องแม่ อะไรก็น้องแม่ แม่เลี้ยงอย่าพูดแล้วหลบพัวอ๋อ แต่ถึงมึงเวลาเรียกก็พอพี่ปอ พี่ปอเออเปื่อนเปื่อนกันเลยร้อนอ้าว ห่านลืมว่าเวลาอยู่ห้องเดียวกันนุกนี่ดูดนุ่มแม่เลี้ยงคนข้างกันว่าจนกันอยู่มันผีกับน้อง ช่วยพอกับลูกเนาะ วันนั้นกูดูดนุ่มแบบแม่เลี้ยงข้างนึงพอดูดข้างนึงล้านมาแต่ตกเรียนพอดีมาเห็นมึงว่าป้าไปตายปัญหาเด็กโง่ก็ตกเรียน ตายว่าเพื่อ เด็กป้าไปตายปัญหาว่าอะไรเฮ้ย หกอะไรเอ่ยหาวัวหกก้า อะไรก็ว่า อะไรเอ่ยสามตัวหาวัวหกก้าสามตัวหาวัวหกก้าเออก็จะเลยกูกับพ่อดูนมแม่เลี้ยงอ๋อ สามตัวตัวมึงตัวพ่อตัวแม่เลี้ยง หกก้าก้ามึงจ้องก้าพ่อจ้องก้าแม่เลี้ยงจ้อง หาวัววัวมึงวัวพ่อวัวแม่เลี้ยงเห็นในช่องวัวนู้นอยู่ในปากกูกับพ่อนะไอ้ยาปรีด ไม่รู้เรื่องพี่นะก็เดี๋ยวบ้านได้ตั้งปี อย่าไปแลกไงต้มจะให้เปิดเลยแต่แต่กินกินได้ตั้งปีออกมาก็กินร้อย ดึกดึกปันนี้กว่าป้าไปสุดยอดที่ได้เหนียวบวงสักลูกบายร้อยเหนียวบวงเออแต่ว่าลูกบวงที่มาทำเหนียวต้องลูกบวงที่มือ
ไปอยู่ที่สะพานมักกะพางวานนะ ยังไปมากไปแต่ได้เว่งนะกูเลย เออจัดเด็ดนะเออลำกันคนเรากันเดือเดือ จริง เออจัดร้อยจริง
ใครอยู่บ้างอ่ะ
ใกล้กัน ใกล้กัน อีนู่จ้าแก คอยไอ้ไรไอ้เจ้าลิกา คอยก็ไอ้ไรก็เจ็บอ่ะอยู่บ้านเราเด็กตายอยู่ห้าม ไอ้เรื่องน้องไอ้เจ้าลิกามันเจ้าลิกาเจดี จะเพื่อก็ต้องอะไรตุ้งจี้ อะไรก็ตุ้งจี้ ตุ้งจี้เพราะว่าอยากมองกี้ มองกี้ลิงปิงกี้เออ จากไรจำได้กูวันนี้อ้าว ลูกเคยมา
ใครอยู่บ้างอ่ะ
โอ้ เสียงว่านน้ำตาลขึ้นทันทีเลยกูได้ยินตึ้ง คอยเป็นบอกว่าหนึ่งเร็วเลย มาขึ้นเราตันเลย
ตายแล้ววะ
อ่าเดิม ฉลาดคนคนนี้ฉลาด ฉลาดเออฉลาด ฉลาดร้อยแหละอาดือจังหวัดนุกกันแล้วขี้ยางนี่ซุนบอยก็ควร ไอ้โบหลักขี้ยางนี่กว่าป้าปราบไม่ได้เลยหลักแล้วมันสัตว์จอกแต่กันแล้วกูเกลียด อาเนอปราบไม่ได้ปราบยากพวกนี้มันสร้างนกกรงหลุนพิเศษเส้นรูป้ามาแขวนไว้ตำกิ่งยางพอเห็นโจรเอ่อพอโจรพอเห็นเจ้าของสวนเดินผ่านนกกรงร้องบอกเจ้ามันร้องเพื่อ
แควกระวิดแควกระวิดแควกระวิด
อาเนอ ปราบยากปราบยาก ปราบยากโบเนียนอาเนอ แค่จริงวะอาเนอบ้านเมืองเราปฏิ กวนอ๋อกูจำได้ตอนนี้ไม่ความว่าเคยไม่ได้เตือนมวกเลยเคยไม่ได้โกงเลย อันเออแต่ยางกระแป้งวันนี้มึงว่าเอ้ยยางแป้งเอ้ยยางแป้ง ทีนี้กูเวลาตัดยางไปใกล้น้ำยางนี่เอาแต่ไม่เคยเลยคำว่าเคยเตียกเปอร์เซ็นต์ไม่มีทาง อันเออวันก่อนตุกน้ำยางไปป่าไปใกล้อันเออที่รถไปได้ตอนตั้งหูเอาเลื่อยออกมาจากกลางกูดนมาคว้างหน้ารถกูกูลงไปถึงมันบอกว่าอย่าไปใกล้หรือปีร่วงเออไม่ได้ที่นั่นควักเปอร์เซ็นต์ว่างเคยบอกกูเอา
แล้ววัวเอาแต่ไหนที่มันแรงได้ทีละ
มันแรงไม่ได้แต่กูแลจักจ้าหนามันออกอันเออกูพาตั้งน้ำยางลูกไปตั้งตั้งหลังทีนี้กูเนี่ยกูเอามาเลื่อยมาคว้างหน้ากูอยู่กูเห็นมันตกวักไอ้ที่มันดังเนี่ย ช่อเนอะ
เออ กูเลี้ยวหัวกลับเลย กูจะหัวบอกให้กู หาเนอ
แต่ถึงหัวนั้นมึงตีมันนาย
แล้วกูตีมันใจแล้ว เว้นดูมันว่ามันรสชาติบอกให้เลยกูจับโครงใจชอบมาหาเนอว่าพาไปควักไปบ้านแม่ยาย ว่าไปถึงแม่ยายจะเดินตื้อตัวไอ้แกเตียวเวียนหม้อข้าวกูถามว่าแม่ทำไรแม่ยายว่าแกกินข้าวว่าวักไม่พบดีเนื้อวะกูอยู่ในเล่เตียวหัวอูกูเอาแม่เนี่ยวักเติบ โดดหม้อข้าวผ่าน
มันเรื่องอะไรเนี่ยมันเล่าบ้ากันอยู่ได้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าเหลวไหลนะ
พระเจ้ากาไปแน่นอนไม่เรียกไร ไปในครั้งนี้พระจะติดตามควาใจโคทินขึ้นนคร
เออฉันขอบใจมากๆเลยวันนี้แต่ที่ทั้งสองคนนี้ให้ความร่วมมืออย่างดีนะทีนี้นายบองหลานี่ฉันจะขอบอกพฤติกรรมหน่อย ฉันได้ทราบข่าวจากเพื่อนร่วมงานว่านายบองหลาสูบกัญชาจริงหรือเปล่าฮะ นายบองหลาสูบกัญชาจริงหรือเปล่า
ใครบอกอะครับ
มีคนบอก นายบองหลาสูบกัญชาจริงหรือเปล่า
พระเจ้ากา
นายบองหลารู้หรือเปล่าว่านายเนี่ยเป็นข้าราชการตัวอย่าง ต่อไปจะต้องเป็นแบบอย่างประชาชนนะผู้นำไปทำเองแล้วใครมันจะเชื่อฟังฮะ ทีนี้ฉันจะตั้งใหม่แล้วต่อไปหน้าเนี่ย กฎหมายตอนนี้มันมีอยู่ว่าเอ่อมีกฎระเบียบวินัยพานักเรียนไปอบรมที่นู่นที่นี่พาไปฟังธรรมะทุกวันศุกร์วันเสาร์ต่อไปฉันจะพาพวกข้าราชการเนี่ยไปอบรมบ้าง แล้วจะได้มาสอนคนอื่นถูกนายบองหลาสูบกัญชาทำไม มันไม่ดีหรือเปล่าอ่ะ
คือเกล้ากระหม่อมจูบเพื่อสุขภาพครับ
สูบกัญชาเพื่อสุขภาพเหรอเล่าให้ฉันฟัง
พอดีเกล้ากระหม่อมไปโรงพยาบาลถึงหมอแกเตือนว่าผมจะเป็นอัมพฤกษ์ ผมถามว่าอัมพฤกษ์มันเป็นแบบไหนหมอว่ามันเหลื่อมจ้าปลายมือปลายเท้า
และสูบทำไม
ไอ้สูบกัญชาอะไรเอาขา
มานี่
เดินทางก็ดีเลย
ขอบใจนายบงหลานี่คนไทยแท้ๆ
ไทยแท้ๆครับ
ก็ดีมาก เดี๋ยวต้องผ่านประเทศเขมรด้วย
โอ้ยอย่าไปไปไก่โจจับไปแล้วไปติดร่างกับเบนนะโอ้คลักคลัก จริงเวทนาลำบาก
ก็เลย
ครับจริงไม่ได้ลำบากเดี๋ยวตกจับเรา
โอ้